คนเคาะข่าวกับคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยที่ได้ที่นั่งในระบบบัญชีรายชื่อมาถึง 4 ที่นั่งนะคะวันนี้คุณชูวิทย์ประกาศแล้วว่าจะไม่ขอเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพรรคไหนก็ตามตนก็จะยังยืนอยู่ตรงจุดเดิมคือฝ่ายค้านจะวันนี้คุณปูจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะบริหารประเทศคุณชูวิทย์ก็บอกว่าจะวิพากษ์วิจารณ์กันตั้งแต่วันนี้แต่ถามว่าวันนี้เป็นฝ่ายค้านแล้วไปหาคุณชวนมาแล้วเนี่ย ทางพรรคประชาธิปัตย์เขาดูท่าทีหนักใจหรือเปล่าที่จะต้องทำงานกับคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์ไปหาคุณชวนมาแล้วคุยอะไรกันบ้าง
ก็ผมก็ถามท่านบอกว่าเอ๊ะท่านชวนไอ้พรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นทำไมมันอยากจะเป็นแต่รัฐบาล
ค่ะ
ตามระบบรัฐสภาเนี่ยมันมีสองฝั่ง
ค่ะ ค่ะ
มันมีทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลทำไมพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยถึงอยากจะเป็นแต่รัฐบาลไม่อยากเป็นฝ่ายค้าน
คุณชวนตอบว่าไงคะ
ไอ้ฝ่ายค้านนี่มันไม่ดีท่านก็ตอบว่าท่านตอบแทนให้ไม่ได้เพราะพวกนั้นไม่อยู่
ค่ะ
นะแต่จริงๆท่านตอบแทนได้แต่ท่านไม่ตอบใช่ไหมในความหมายก็คือว่าพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยมันไม่ใช่พรรคคุณต้องเข้าใจก่อนอย่างที่ผมเป็นห้างหุ้นส่วนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือบางพรรคเป็นบริษัทจำกัดมันไม่ใช่พรรคการเมืองเพราะว่าคิดว่าการมาทำงานการเมืองคือการลงทุนอย่างหนึ่งเมื่อคุณลงทุนไปแล้วคุณต้องได้ทุนคืนนี่คือความคิดของเขา
ค่ะ มันเป็นอะไรคะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันมีความคิดอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่พรรคการเมืองแล้วเพราะพรรคการเมืองเขาบอกต้องมีอุดมการณ์ทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนอย่างนี้ไม่ใช่เขาหากำไรทางธุรกิจ
อืม อ่า
อย่างนี้ก็ไม่ใช่พรรค
เหมือนสโลแกนที่คุณชูวิทย์เคยพูดเอาไว้หรือเปล่าคะ
พูดว่า
อะไรนะคะมีอะไรมีแทงหน้าแทงหลังอะไรนั่นนะคะ
อ๋ออันนั้นเป็นสุภาษิตผม
<laughs> อะไรนะคะ
ฉกฉวยแย่งชิง
อ่าค่ะ
ผูกขาดตัดตอน
ค่ะ
ลิดรอนสิทธิ์เพื่อนแทงหน้าแทงหลังหน้าด้านหน้าทนมือยาวสาวได้สาวเอาได้ต้องเอาไปฝากเมียเสียยกให้เพื่อนมีเงื่อนเวลาอ้างฟ้าดินแล้วก็สิ้นศรัทธาทันทีที่สิ้นศรัทธาปุ๊บคนใหม่ก็จะมาฉกฉวยแย่งชิงเป็นสสยังไม่ได้เป็นขอฉกฉวยแย่งชิงเป็นวัฏจักรอย่างนี้จนท้ายสุดเราเห็นนักการเมืองคนนี้คือพระอ้อมคนนี้เรียกว่าต้องรีบเปลี่ยนแล้วเพราะถ้าใช้นานนะเลอะเทอะ
ค่ะ ค่ะ อืม เป็นวัฏจักรอย่างนี้ไป อืม อ่า
ก็คือตัวอย่างในโปสเตอร์ผมที่ผมอุ้มเด็กผมบอกว่าอุ้มเด็กเนี่ยหมายถึงว่าผมจะ
ค่ะ
present ถึงผ้าอ้อมว่าเขาต้องเปลี่ยนบ่อยๆนักการเมืองไทยก็เหมือนกันคือถ้าไม่เปลี่ยนบ่อยเลอะเทอะหมด
อ่า ถึงขั้นที่ว่าจะเสนอให้มีการเกษียณอายุรัฐ อายุเกษียณอายุนักการเมือง
จริงๆมันต้องมีจริงๆมันต้องมี ฮะมันไม่มีได้ไง 60ก็เยอะแล้วอะ
สักเท่าไหร่ดีคะ อุ้ย80มานั่งอยู่ในสภาเต็มเลย
ก็นั่นนะสิครับนั่งไปทำไมแต่80อ่ะก็60ก็พอแล้วก็ประเทศจีนเป็นประเทศคอมมิวนิสต์แท้ๆนักการเมือง60ก็ยังไม่ใช้เลยและอีกบางคนเนี่ยไปเขียนไว้นักรัฐมนตรี7สมัย10สมัย
ค่ะ อืม
แล้วเขียนไปทำไม คือจริงๆก็ 2 สมัยเขาก็พอแล้ว
แต่เขาบอกขิง ยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดนะคะ
คือผมว่ามันไม่จำเป็นนะว่าคุณต้องเป็นหญิงแก่คือการเมืองเนี่ยเราอยากจะได้คนใหม่ๆเราอยากจะได้
ค่ะ ค่ะ
perspective ใหม่ๆ vision ใหม่ๆ
อืม
เอามาใช้บ้างคุณมีแต่คนเก่าๆการเมืองก็เป็นแบบนี้ถึงน่าเบื่อไง
ค่ะ
คุณก็มีลีลาว่าคุณอยากจะเป็นรัฐบาลอย่างเดียวแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเป็นรัฐบาลแล้วคุณทำอะไรได้บางพรรคก็เห็นอยู่ชัดๆว่าหัวหน้าพรรคไม่ใช่ตัวจริง
อ่า อืม
ขึ้นโปสเตอร์ยังต้องขึ้นรูปนักกีฬาเลย เพราะไม่รู้จะเอาหัวหน้าพรรคที่ไหนมาขึ้น
ค่ะ
ว่าขึ้นพรรคมันยังไม่มีเลยโปสเตอร์
เดี๋ยวไม่มีใครรู้จัก
ยังขึ้นด้วยหน้ารูปนักกีฬาเลยก็ยังงงๆอยู่เลยพรรคนี้มันทำไมไม่มีหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ผมต้องบอกว่ามันเป็นระบบนอมินีโดยทั้งสิ้น วันนี้ถ้าคุณพูดให้ลึกลงไปพรรคใหญ่ๆมันก็ใช่
นี่
มี
พรรคใหญ่ๆรายชื่อที่ดูมาในระบบบัญชีรายชื่อหรือเขตเนี่ยนะคะนอมินีเกือบทั้งนั้นนะคะคุณชูวิทย์
ก็นี่ไงเพราะว่ามันเริ่มต้นมาหนึ่งก็นอมินีแล้วแล้วที่เหลือมันไม่นอมินีได้ไงบางคนก็เป็นลูกบางคนก็เป็นเมียแล้วผมถามว่าคนต่างๆเหล่านี้
ค่ะ แล้วคุณชูวิทย์มีแนวคิดค่ะ อ่า
คุณเอาไปทำงานบริษัทคุณเถอะขอร้องอย่ามาทำงานบริหารประเทศเลยเพราะว่ามันไม่ใช่บริษัท
อืม ค่ะ
แล้ววันที่สำคัญเนี่ยที่ผมบอกคุณว่าไอ้รัฐมนตรีชุดนี้เดี๋ยวคอยดูเถอะเดี๋ยวผมต้องเชื่อว่าเดี๋ยวต้องส่งมาเดี๋ยวต้องส่งลูกส่งเมียมาเพราะตัวเองมันโดน111บ้างโดน 109อยู่
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
มันไม่มีคนอื่นนี่ครับและไอ้ประเทศเนี่ยตกลงว่ามันมีแค่ลูกเมียที่เก่งแล้วเท่านั้นใช่ไหมคนอื่นไม่มีแล้วใช่ไหม
ค่ะ ส่งมาแล้วคุณชูวิทย์จะทำยังไงคะ
ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ไปคุณมีความสามารถอะไรเหรอ
อืม
ถ้าคุณคุมกระทรวงนี้ผมอยากรู้ว่า background คุณเนี่ยคุณมีอะไรที่เกี่ยวกับห้องกระทรวงนี้บ้าง
ค่ะ
คุณบอกว่าคุณอาจจะใช้ sense ของนักบริหารบอกคุณใช้ไปผมให้เวลาคุณ6
อ่า
เดือนเพราะขนาดเอกชนก็ให้120
อ่า
วันตามกฎหมายแรงงาน probation
ค่ะ
คุณได้180 วัน
อ่า
6 เดือนเนี่ยแล้วไอ้บางพรรคเนี่ยที่ไปครองไอ้รัฐมนตรีกระทรวงนี้มาตั้งแต่ขั้วที่แล้วจนยันมาตั้งขั้วนี้ก็ยังตามอยากจะได้กระทรวงนี้อยู่เพราะว่างานต่อเนื่อง
อืม
ก็งานต่อเนื่องก็ไม่ต้องให้เวลาคุณเยอะใช่ไหม30 วันก็พอแล้วมึงเพราะงานต่อเนื่องวิพากษ์วิจารณ์ได้เลยเพราะทำงานต่อเนื่องแล้วนี่
อืม อ่า ค่ะ วิพากษ์วิจารณ์อย่างเดียวแล้วไม่มีอะไรเป็นผลเป็นรูปธรรมเหรอคะ
ยกตัวอย่างสิครับผมพูดได้ว่าอ่ะวันนั้นที่ฝนตกกลางสายฝนคุณอภิปรายคุณปราศัยว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตอนทำอย่างนี้อยู่เนี่ยนะคุณอภิปรายปราศัยว่าคุณอยากจะให้น้ำมันลดลงคุณจะยกเลิกเงินกองทุน
ค่ะ อ่า ค่ะ
คุณก็อ่านโน้ตไปอีกว่าคุณจะให้ปริญญาตรีเงินเดือน 15,000 เสร็จแล้วคุณก็มาดูโน้ตอีกคุณจะให้แท็บเล็ตคุณก็มาดูโน้ตอีกจะถมทะเลเป็นที่ดินคุณอยากจะให้นู่นให้นี่พวกต่างๆเหล่านี้ผมก็มาตามให้ไงว่าเอ๊ะ
ค่ะ อืม อืม
คุณวันนั้นคุณพูดไว้อย่างนี้ตอนปราศัยตอนนั้นแล้วคุณแล้วตอนนี้คุณทำได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
อ่ะถ้าคุณทำไม่ได้ผมก็จำเป็นต้องทำอ่ะทำไมคุณไม่ทำคุณหาเสียงไว้อย่างนี้ไม่ใช่เหรอแล้วคุณต้องรีบทำด้วยไอ้ค่าแรง300
อ่า
บาทเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ลด 30% เหลือ 23% ภาษีนิติบุคคลเนี่ย
ค่ะ
อ่ะแล้ว คุณจะให้ผมทำอะไรมากกว่านี้เพราะว่าผมเป็นฝ่ายค้าน
อืม อืม
ผมไม่ได้มีหน้าที่ไปบริหารจับงบประมาณ
ค่ะ
ก็ในเมื่อผมวิพากษ์วิจารณ์แล้วคุณทำไม่ได้ผมก็จำเป็นจะต้องบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันไม่ไหว
ค่ะ
คุณไม่เชื่อ
อืม
ผมอภิปรายเสร็จผมยกมือท่านประธานก็อาจจะนั่งหลับบ้างไม่สนใจบ้างเพราะเป็นพวกเดียวกัน
ค่ะ
นะผมก็จำเป็นต้องออกไปพูดกับสื่อ
ค่ะ
ใช่ไหมพูดให้สื่อก็ต้องสะท้อนไปสังคมสื่อต้องทำหน้าที่ของสื่อสื่อก็อย่าเข้าพวกมากเยอะนักสื่อก็ต้องไปหน้าที่ไปรายงานให้สังคมทราบ
อืม ค่ะ
สังคมสะท้อนกลับมารัฐบาลอยู่ได้ก็อยู่ไป
อืม
ผมก็หน้าที่ผมจบแล้วผมก็ทำได้แค่นี้
ค่ะ แต่ไม่กังวลใจเหรอคะสื่อทุกวันนี้ค่อนข้างมีปัญหาว่าพวกมากลากไป คือเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าอาจจะเป็นพรรคพวกพรรคการเมืองใหญ่ๆที่เขาเคย มี สัมพันธ์สายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคุณชูวิทย์เขาจะเสนอข่าวคุณชูวิทย์ได้เหรอ
ก็อันนี้สิครับ
จะเอาแบบเต็มที่อย่างที่คุณชูวิทย์อยากได้
อันนี้สิเป็นปัญหาที่ว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยเวลาที่เปิดหน้าหนึ่งมาเนี่ยผมถึงบอกว่าผมมันนี่ว่าเดี๋ยวนี้ผมอ่านหนังสือพิมพ์บางฉบับนะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าคุณเคยอ่านหนังสือเบบี้ไหมการ์ตูน
ค่ะ
ผมอ่านหนังสือนี่ผมหัวเราะนะ อ่านหนังสือการ์ตูนยังไม่หัวเราะ
ค่ะ
อ่านหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์บางฉบับหัวเราะ
เหมือนขายหัวเราะเลยนะคะ
เหมือนขายหัวเราะเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงเอาไปลงเอาไปทำท่าไปเขียนข่าวเข้าข้างกันมากเกินไป
อ่า อืม อ่า
ทีนี้ทำยังไงได้ในเมื่อสื่อเนี่ย อ่อนแอและนักการเมืองเนี่ยแข็งแกร่งกว่า
อืม
นักการเมืองบางทีก็เอาไปเวียนเอาดอกไม้เอากระเช้าไปให้ซึ่งไม่รู้เหมือนกันเอาไปให้ทำไม
อืม ค่ะ
ไปขอบคุณเลยนักหนาเขาทำหน้าที่ของเขาก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปสิทำไมต้องไปกินข้าวต้องไปเอากระเช้าดอกไม้ไปให้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยแล้วถามว่าแล้วเขาลงข่าวเราไหมบางทีเขาก็ไม่ลง
อืม
ไม่เป็นไรคุณไม่ลงไม่เป็นไรผมก็ไปหาอีกคนหนึ่งลงผมก็จะพูดให้อีกคนหนึ่งลงผมพูดเช้าคุณไม่พูดคุณไม่ลงผมพูดสายพูดบ่ายพูดเย็นมีโอกาสผมพูดหมดอ่ะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วผมพูดได้ อย่างยกตัวอย่างเช่นไก่
ค่ะ
ผมบอกว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยไม่ได้ดูแล
อืม
เป็นไปได้ยังไงคนไทยกินไก่แพงกว่าคนอเมริกา
ค่ะ
เอาแล้วมันจริงไม่จริงผมเอาหลักฐานมาให้คุณดูก็ที่อเมริกาขายอยู่99
อ่า ค่ะ
เซนต์ต่อปอนด์
ค่ะ
ก็30 บาทเนี่ย
อืม
ปอนด์หนึ่งก็ 2.2 ปอนด์เป็น1กิโลก็เท่ากับ 60 กว่าบาทเอาแล้วคนไทยค่าแรง215ของเขา
ค่ะ ค่ะ
1,750 ทำไมกินไก่ถูกกว่าเราวะแล้วไอ้ไก่เราจะส่งเมืองนอกด้วย
อืม อ่า
อย่างนี้ประกันสังคมเรื่องของปากท้องเรื่องของการศึกษา คือผมพูดเนี่ยครบหมดแต่อย่างว่าสื่อก็มาจับประเด็นสีสัน ที่คนไปหาเสียงเนี่ยไปเดินลุย
ค่ะ
ท้องทุ่งไปขี่รถอีแตนไปแคะหนมครกทอดปลาท่องโกชงกาแฟลงได้ลงดี ลงได้ลงดีลงหน้าหนึ่งลงทุกวันผมก็ไม่รู้เหมือนกันลงไปเรื่องอะไรแต่ก็ลงแต่ที่ผมมีสาระมีสีสันคุณก็คัดแต่สีสันไปลงสาระไม่ยอมลงให้ผม
อ่า ค่ะ เพราะว่าภาพของคุณชูวิทย์เป็นสีสันของสภามั้งคะก็เหมือนกับว่าโอ้ยเนี่ยบ้าๆบอๆทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันหรอกก็พูดไปเรื่อยเปื่อย
ครับ
นักจอมแฉ
ครับ
มีมูลมั่งไม่มีมูลมั่ง
ครับ
ภาพมันเป็นอย่างนั้นไงคะคุณชูวิทย์
ก็เขายังเลือกผม4 คนนี้ครับ
อืม
อย่างนี้คุณน่าจะไปพูดให้คนอื่นฟังเพราะอย่างผมก็ยังเลือก 4 คนเลยนะครับภาพอย่างเงี้ยทำไมผมไม่ใช่เป็นภาพแบบคุณอภิสิทธิ์รูปหล่อพูดคำยิ้มคำพูดทีละคำสองคำพูดเป็นหลักเป็นฐาน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คุณยังไปแพ้คนที่อย่างนี้เลยนี่ครับอย่างนี้แสดงว่ามีสาระมากใช่ไหมครับคนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมก็ช่วยไม่ได้นี่ครับสังคมมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะคุณชูวิทย์เหตุผลที่อะละไม่อยากเป็นรัฐบาลอะได้อธิบายไปแล้วนะคะแต่พอมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยคิดว่าจะทำงานร่วมกับประชาธิปัตย์ได้เหรอคะ
ครับ
จะไม่ ทำบทบาทเกินหน้าเกินตาพรรคใหญ่อย่างพรรคประชาธิปัตย์เหรอคะ
ผมไม่อยากจะรู้ว่าบทบาทของสสต้องจำกัดไว้ด้วยพรรคเล็กพรรคใหญ่ผมไม่ทราบ
อืม
ผมไม่เห็นรัฐธรรมนูญเขียนไว้นี่ครับ
อืมแต่ทุกครั้งมันเป็นมารยาทเหมือนกับว่าพรรคใหญ่จะต้องเป็นผู้ตัดสินใจ
<laughs> ถูกไหมครับ ผมนักการเมืองมีมารยาทด้วยเหรอครับ ผมไม่อยากจะรู้ฮะอ๋อนักการเมืองมีมารยาทเหรอครับ เอ้ยผมเข้าใจผมฟังผิดหรือเปล่าเนี่ยว่านักการเมืองไทยมีมารยาท
พูดเหมือนอย่างที่ดิฉันคิดแต่ดิฉันไม่กล้าพูดเลย
ครับนั่นน่ะสิครับผมก็ว่าไม่มีมารยาทนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเรื่องมารยาทเลยไม่ชกต่อยกันก็พอแล้วฮะ
อ่า
เอาแค่ว่าไม่ชกต่อยกันในสภาก็พอแล้วนะก็ไม่ต้องถึงขนาดมีมารยาทมากนะฮะ
งั้น ค่ะ อ่า
ผมขอร้องแต่ว่าผมไม่เห็นว่ารัฐธรรมนูญจำกัดสิทธิ์สสพรรคเล็กจะต้องพูดน้อยต้องเกรงใจพรรคใหญ่
อืม อ่า
ผมคิดว่าความถูกต้องของประเทศชาติอยู่ตรงไหนความถูกต้องของประชาชนอยู่ตรงไหนตรงนั้นมันสำคัญกว่า ถ้าผมเขียนว่าพรรคประชาธิปัตย์เริ่มอ่อนแอเพราะว่าไปแพ้แล้วก็ทำท่าหงอยๆผมก็บอกว่าผมไปให้กำลังใจคุณใช่ไหมคุณก็มาอยู่เป็นฝ่ายค้านมาร่วมทำงานกับผมได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
คุณจะไปหงอยๆเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดตั้งครม.ไม่มีใครไปดูเขาเขาก็เอาคนอะไรมาก็ไม่รู้เสร็จแล้วเขาก็ยืนมือทำไปทำไปแบบเนี้ยแล้วเขาก็บอกทำได้ทำได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
โดยคนสั่งการอีกคนนึงก็ผมจำเป็นต้องพูดอ่ะก็เขาจ้างผมมา
ค่ะ
ประชาชนเขาจ้างผมมาเขาลงคะแนนให้ผม แล้วถ้าให้ผมไม่ทำแล้วเขาบอกว่าเอ้ยแล้วเลือกชูวิทย์มาทำไมคุณก็เห็นแล้วในที่ประชาชนไปสัมภาษณ์เขาอยากจะได้ผมเข้ามาพูดเข้ามาทำอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกครับคุณจะว่าผมบ้าคุณจะว่าผมมีสีสันแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าคนอย่างผมเนี่ยยังดีกว่าหลายๆคนในสภา
อืม ค่ะ คุณชูวิทย์มีรูปแบบอยู่ในใจไหมคะรูปแบบการทำงานเป็นฝ่ายค้านที่อาจจะไม่เหมือนเดิมเลยคิดอะไรเอาไว้อยู่ในใจบ้างหรือยัง
เช่น ความหมายของคุณแอนที่อาจจะเป็น
ก็อาจจะการหาข้อมูลการเปิดอภิปรายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่
อ๋อ คือคุณแอนต้องเข้าใจนะว่าในสภาเนี่ยมันไม่ได้มีผมหรือว่าไม่ได้มีคนแค่ไม่กี่คน
อย่าง ค่ะ ค่ะ อ่า
ในสภามันมี500คน และใน500คนเนี่ยมันก็มีคนที่หวังประโยชน์ของพรรคมากกว่าประโยชน์ของประเทศ
ค่ะ อืม
คนต่างๆเหล่านี้เป็นคนทำให้เกิดเกมการเมืองในสภา เวลาที่ผมไปพูดอภิปรายก็อาจจะมีคนโห่มีคนที่ขัดนะหรือว่าผมไปพูดข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนก็จะมีคนที่มีมาขัดแย้งผม
ค่ะ อ่า ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าข้อมูลที่ผมทำเนี่ยมันมีแน่นอน
อืม
แต่ถามว่ามีขนาดไหนผมจะไปพูดในเวลาจำกัดนี่คงจะไม่ได้
ค่ะ
ประการที่สองที่ผมอยากจะพูดงานในสภานอกจากนั้นแล้วงานนอกสภาเนี่ยมันก็ยังมีอีก
ค่ะ
งานนอกสภางานชาวบ้านงานเปิดศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียน
อืม
แจ้งเบาะแสข้อมูลต่างๆคือเราพูดงานการเมืองอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่ามีบางอย่างที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
อืม
ผมก็จำเป็นจะต้องไปหาชาวบ้านก็เหมือนกัน
ค่ะ
และเรื่องพวกนี้ผมจำเป็นต้องให้สังคมตระหนัก สังคมจำเป็นจะต้องฟังจากคนที่พูดแล้วเขาเข้าใจ
ค่ะ
ถ้าคุณไปหาคนที่พูดให้เขาแล้วเขาไม่เข้าใจเขาก็ไม่อยากฟัง
อืม
วันนี้เขาเบื่อมากแล้วนะ
ค่ะอืม
เบื่อ
เหมือนเต็มกลืนแล้ว
เหมือนเต็มกลืนแล้วทีนี้คุณก็จะไปเติมไอ้ความเต็มกลืนของคุณก็คุณทำหรือเปล่าล่ะ
อ่า
วันนี้คุณตั้งครม.วันนี้คุณว่ามีวิสัยทัศน์
ค่ะ
วันนี้คุณว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือผมดูมาตลอดวันตอนหาเสียงไม่ใช่ผมไม่ดูแล้วผมมาวิพากษ์วิจารณ์ตอนวันอาทิตย์ไม่ใช่
ค่ะอืม
คือตอนหาเสียงคุณก็ต้องหาเสียงตอนหลังหาเสียงคุณก็ต้องทำเหมือนกับที่คุณหาเสียงไว้ถ้าอย่างนั้นคุณก็หลอกลวงอย่างสมมติผมบอกว่าผมเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ อ่า
หลังจากที่ผมลงแล้วผมได้4 คนผมขอร่วมรัฐบาล
ค่ะ
อ่ะผมก็ทำได้
ค่ะ
มันเป็นสิทธิของผมเนี่ยแต่ทำไมผมทำไม่ได้ก็ผมประกาศไว้อย่างนั้น
อืม อืม อ่า
ผมประกาศว่าผมเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
และไอ้นี่มันตลกตรงไหนก็ถ้าเกิดผมทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้เอ๊ะผมก็ไม่อยากจะรู้ว่าคนมาดูถูกผมเอ๊ะทำไมคุณชูวิทย์ ผมไม่เข้าใจคุณทำไมคุณจะเป็นฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลดีกว่าผมบอกว่าดีกว่าตรงไหนเหรอเขาบอกว่าดีกว่าตรงที่ได้ใช้งบประมาณอ๋อผมไม่อยากจะรู้นะถ้าใช้เงินนี่ก็ดีผมไม่อยากจะรู้จริงๆผมไม่อยากจะรู้ว่าในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าจะต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลถึงจะดีกว่าฝ่ายค้าน
อ่าอ่า อ่า ค่ะ
คนถึงนักการเมืองถึงหน้าเศร้าหมดเวลาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยผมดีใจนะ
ค่ะ
ผมดีใจที่ผมได้เป็นฝ่ายค้าน
แหมอยากให้พรรคใหญ่ที่ร่วมฝ่ายค้านกับคุณชูวิทย์คิดแบบนี้บ้างจังเลยนะคะ
เอาเขาต้องคิดอย่างนี้สิครับเพราะว่าวันนี้เขาไม่มีทางไปไหนแล้วนี่ อย่างที่ท่านชวนว่าพรรคการเมืองมันก็มีสองข้างไม่เป็นรัฐบาลก็ต้องเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ววันนี้ถ้าคุณเป็นฝ่ายค้านแล้วคุณจะนั่งหน้าเศร้าทำตัวหงอยเหงาคุณทำไปทำไม
อ่า ค่ะ ค่ะคุณชูวิทย์หนักใจไหมคะ มีคนพูดถึงปูมหลังอาชีพเก่าๆของคุณชูวิทย์ว่าภาพพจน์ไม่ดีอย่างเงี้ยพอไปนั่งในสภาเอาข้อมูลอะไรออกมาแฉออกมาว่าคนอื่นเขาเนี่ยนะมันน่าเชื่อถือแค่ไหนหนักใจไหมคะ
เข้าใจคุณแอนคุณแอนเชื่อไหมผมว่านะประชาชนเนี่ยคนไทยก็เชื่อผมมากกว่าเลย
อืม อืม
CNN นะเขามาสัมภาษณ์ผม
ค่ะ
ผมบอกว่า you can call me whatever you want
อืมอืมอืม
คุณจะเรียกผมอะไรก็ได้คุณจะ call me pimp
อ่า
super pimp extra super pimp whatever
ค่ะ
แต่ผมบอกว่าในสังคมไทยยังมีคนจำนวนมากที่เชื่อผม เพราะอะไร ไม่เห็นจะยากเลยเพราะผมพูดตรงไปตรงมา
อืม
ไม่เห็นจะยากเลยเพราะว่าผมพูดยังไงผมก็พูดเหมือนเดิมแล้วผมก็ไม่มีลีลาที่จะต้องไปพูดหล่อๆ
ค่ะ อ่า
ผมก็พูดอย่างที่ผมเนี่ยคุณเชื่อไม่เชื่อเวลาผมผิดผมก็ขอโทษก็ผมผิดไปแล้วทำไงได้
ค่ะ อ่า อ่า
ไอ้ตอนที่ผมไปมีเรื่องมีราวตอนเลือกตั้ง
เอากล้าทำก็กล้ารับ
ผมก็ทำรับผมทำยังไงผมก็รับอะไรผมทำอาชีพอะไรมาก็ผมก็ยอมรับผมไม่เคยปิดบังนี่ครับผมไม่ได้บอกผมไม่เคยทำและไอ้คนที่มันทำแล้วมันไม่ยอมรับนี่แหละ มันไม่หนักกว่าผมเหรอ
น่ากลัวกว่านะ ค่ะ
ระหว่างสองคนเนี่ยไอ้ อยากขอโทษนะเอี้ยปิดบังกับเอี้ยเปิดเผยเนี่ยคุณจะเลือกใครมันมีสองคนเนี่ยคนหนึ่งหน้ารอแต่ว่าโอ้โหข้างในนี่แม่งไม่ไหวเลย
ไม่รู้หมายถึงใครนะคะเนี่ย
แต่อีกคนหนึ่งหน้าตาแบบผมเนี่ยแหละกูไม่รู้คุณอยากจะเลือกดูละครก็ดูไปสิแต่นี่มันเรื่องจริงทั้งนั้นของผมอ่ะ
ค่ะ อ่า แสดงว่าคนชื่อชูวิทย์เนี่ยตำแหน่งก็ซื้อไม่ได้เงินก็ซื้อไม่ได้ยืนยัน
คือมันซื้อไม่ได้เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็บอกว่าผมอยู่ไม่ได้
เงินมีเยอะละ อืม ค่ะ
ผมขึ้นศาลกับคนตัวเตี้ยๆผมก็บอกว่า ขอโทษนะ ผมเคารพแต่ผมไม่นับถือเพราะผมไม่รู้จะนับถืออะไรแต่ความเคารพผมมีเพราะว่าอาวุโสกว่าผม
ค่ะ อืม
ผมไม่ผิดนี่ครับก็ผมเคารพแต่ผมไม่นับถือท่านถ้าท่านอยากจะทำตัวให้เด็กนับถือท่านก็ต้องทำอ่ะผมจะไปบอกให้ท่านทำได้ยังไง
ค่ะ
แล้วผมก็ออกแล้วผมก็ไม่ได้ลง และผมก็ไม่เคยไปประท้วงไม่เคยไปทำอะไรกับใคร คนมาเรียกผมผมก็ยังไม่ไป
ค่ะ
เมื่อมีเวทีต่อสู้ผมก็ออกมาต่อสู้ตามปกติของผมผมใช้เงินผมผมไม่ได้ไปจัดโต๊ะจีนด้วยซ้ำไม่งั้นจะไปจัดโต๊ะจีนไปขอเงินจากบริษัทใหญ่ๆเอาโลโก้บริษัทไปแปะไว้ใหญ่กว่าโลโก้พรรคตัวเองอีก
อืม ค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ทำไมทำอ่ะแล้วไปขอเงินเขาแล้วไม่ต้องไปคืนเขาเหรออ้าวโอ้ผมไม่รู้อย่างนี้ต้องไปถามเขาดูผมพรรคเล็กผมทำไม่เป็นแต่พรรคใหญ่เขาชอบทำ
อืม ค่ะ
หรืออีกคนนึงคนไม่ได้อยู่เมืองไทยด้วยซ้ำแต่บอกให้คนเมืองไทยทำงานไอ้คนเมืองนอกคิดไอ้คนเมืองไทยทำผมไม่อยากจะรู้ไว้ให้อีกคนนึงคิดไอ้ทำกันทั้งพรรคมันทำได้ยังไงวะไม่รู้จักคิดบ้างเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไงก็คือวันนี้ผมต้องถามเขาว่าเพราะว่าเขาเป็นอย่างนั้นนะแต่เมื่อสังคมถามผมผมบอกว่าผมขอเป็นฝ่ายค้าน
อ่า ค่ะ อ่า
มันไม่ได้แปลกอะไรนี่ครับที่ผมอยากจะนำเสนอตัวเองเป็นฝ่ายค้านและผมทำหน้าที่ให้คุณดู มันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นถ้าคุณอยากจะฟังเรื่องจริงคุณก็ฟังจากผมไม่ฟังก็ไม่เป็นไรผมก็ทำเท่าที่ผมประเทศชาติคุณแอนมันไม่ใช่ของผมคนเดียวนี่ผมจะได้ไปทำอะไรทุกอย่างหมด
อืม อืมไปตรวจสอบไปแฉเขาเยอะๆเนี่ยไม่กลัวเหรอคะ
กลัวอะไรอ่ะ ผมไม่อยากจะรู้
มันอาจจะมีอำนาจมืดบางอย่างที่มาบีบคั้นให้เรามีความจำเป็นที่จะต้องหยุดพูดบ้างอะไรบ้าง
ผมโทรศัพท์ผมบอกแล้วบอกว่าถ้าผมพูดอย่ามาขอผมแล้วกัน
อืม
ถ้าทำงานใหญ่มันไม่มีพวกก็พูดได้เลยถ้าจะทำงานใหญ่จะเลือกทำงานใหญ่ต้องไม่มีพวกถ้าคุณพวกเยอะก็ไปเป็นชาวบ้านไปอย่าทำงานใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้อย่ามาขอผมผมไม่ให้
<laughs> งานแรกที่คุณชูวิทย์คิดว่าเข้าสภาเปิดสภาปุ๊บเนี่ยจะทำอะไรอย่างแรก
อย่างแรกก็ลองดูอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าคณะรัฐมนตรีเขาหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อดูจากครม.ก่อนค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วเขาจะมีเวลาเนี่ยผมก็บอกว่าให้เวลาพอสมควร
ค่ะ
เวลาคุณมีไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าคนเลือกคุณนี่คนเทใจให้คุณเลือกคุณเยอะคุณก็ต้องทำงานเร็วแล้วคุณเป็นทำงานแบบวิชั่นสมัยใหม่คุณก็ต้องทำงานให้มันเร็วแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพเห็นชัดถ้าคุณทำดีผมก็ให้คุณ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อน
อืม
แล้วคุณก็ไปทำงานดูแล้วผมจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเดี๋ยวเขาก็บอกยังไม่ได้ทำงานเลย
อืม
ก็ต้องให้เวลาคุณ
ค่ะเพียงแต่
6 เดือน
อาจจะบอกว่าคนนั้นเป็นลูกสืบเชื้อสายใครอย่างไรให้จับตาดูให้ดีอันอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
มีความสามารถอะไรถึงจะได้มาอยู่ตรงนี้
อ่า ตั้งคำถามก่อนดูปมหลังก่อน
ต้องตั้งคำถามก่อน คุณมีความสามารถอะไรคุณก็บอกผมได้ถ้าคุณมีความสามารถถูกไหมก็คุณไม่มีความสามารถอย่างนี้คุณมาทำโอ้โทษนะ
ค่ะ
คุณทำงานบริษัทเอกชนเวลาคุณรับคนเนี่ยคุณยังสัมภาษณ์เขาเลยคุณยังดูปูมหลังเขาเลยมีประสบการณ์หรือเปล่าไม่มีประสบการณ์อุ้ยไม่เอาขนาดตำแหน่งเล็กๆนะแล้วนี่คุณเป็นรัฐมนตรีจะไม่ให้ผมดูบ้างเลยเหรอมันเป็นไปได้ยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คุณรับคนยังต้องดูเลยบริษัทเอกชนเนี่ย
นอกจากญาติโกโหติกาแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ลูกเต้าเหล่าใครเนี่ยจะมาเป็นรัฐมนตรีแทนกันเนี่ย แล้วรัฐมนตรีที่มาจากกลุ่มคนเสื้อแดงล่ะคะ รับได้ไหมคะ
โอ้ กลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยผมเรียนให้ทราบผมรู้เกมเขา เขาไม่เอาหรอก
ยังไงคะ อืม
เขาไม่เอาหรอกวันนี้เขาไม่เอาหรอกเพราะว่ามันเป็นจุดบอด
อืม อืม
คนฉลาดคุณคิดว่าคนเขาโง่เหรอเขาไม่เอาหรอกเขาไม่เอาทำไมก็พวกนี้ไม่มีปัญหานี่คุณไม่ต้องเอาใช่ไหมล่ะคุณก็ได้ไปแล้วว่าเป็นสสอ่ะ
จุดอ่อนยังไงเขาก็ไม่เป็น ค่ะ อืม เดาว่ายังไงก็ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอานี่คุณ
เหรอคะ อืม
ไม่ใช่เบาอะคนนี้ <laughs> โอ้ยไม่เอา
คนไหนคะที่ว่าคนเนี้ย
คนที่อยู่เมืองนอกนี่แหละ
<laughs> ค่ะ
ไม่เบาหรอกเขาไม่เอา
เขาจะไม่พลาดอีกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่พลาดหรอกเรื่องนี้เขาไม่เอาหรอกครับ
อืม ค่ะ
คือพวกเสื้อแดงเนี่ยผมก็พูดหลายครั้งแล้วว่าเมื่อคุณเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยไอ้ที่91ศพที่คุณตามนักตามหนาเนี่ย
ค่ะ
วันนี้คุณต้องตามสิ
อืม
ทำไมคุณไม่ตามล่ะวันนี้คุณไปตามคณิตทำไมคุณต้องตามทาริส
อ่า อืม
ทาริสต้องทำให้คุณสิวันนี้คุณต้องตามทาริสทาริสทำไมไม่ทำ91ศพเอาขึ้นมาเลยอยู่ไหนตายยังไงตายที่ไหนใครยิงเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงเอามาเปิดเผยทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม
แล้วอย่างนี้มันถึงจะปลองดองคุณอยากปลองดองไม่ใช่เหรอแล้วเสื้อแดงคุณควรสลายแล้วเพราะคุณไม่มีความจำเป็นเนี่ยคุณเป็นรัฐมนตรีคุณจะให้เสื้อแดงไปประท้วงข้างกระทรวงคุณเหรอ
ค่ะ อืม
เอาคุณก็ไม่ใช้อยู่แล้วใช่ไหมวันนี้คุณไม่เอาเขาแล้วใช่ไหมเอาไม่เอาแล้วคุณก็เลิกไปเลยสิ
อ่า แสดงว่าคุณชูวิทย์เชื่อมั่นว่าเสื้อแดงเนี่ยคงจะสลายไปชั่วคราว
โอ้ย
กลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ย
แน่นอนสิครับ
ยกเว้นออกมาตามเรื่องคดีละ
โอ้ผมว่าไม่มาด้วยมึง
เหรอคะ
เที่ยวนี้ไม่มาเวียนเทียนแล้วล่ะ
อ่า
ราชประสงค์ไม่มาจุดเทียนครบรอบไม่มีแล้วไม่เวียนเทียนแล้ว
ค่ะ
เอาว่าไม่งั้นก็มาตามสิครับ
อย่างนี้คุณชูวิทย์ก็เชื่อว่าปลองดองจะเกิดเหรอคะ
ก็มันไม่เกิดไง ถ้าความเป็นจริงนะถ้าคุณเอาความเป็นจริงหรือว่าเอาความปรองดองของนักการเมืองที่ใส่เสื้อสีชมพูขี่จักรยานคุณจะเอาแบบไหนอ่ะถ้าคุณเอาแบบนั้นมันเกิดอยู่แล้ว
เอาแบบสไตล์ชูวิทย์ดีกว่าค่ะ
อาสไตล์อย่างผมคุณก็ต้องรื้อฟื้นทุกคดีขึ้นมาถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดเอาแค่เนี้ย ถ้าผมเป็นปูนะผมบอกว่าถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดทุกเรื่องคุณเอาขึ้นมาเลยว่ากันตามกฎหมาย เอาเรื่องนี้ก่อน
แล้วคิดว่าเขาจะทำไหมคะ
อ้าวทำไม่ทำผมไม่รู้ว่าทำไม่ทำผมไม่รู้เพราะว่าถ้าเขาอยากจะให้ปรองดองจริงเอาเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
เมื่อคุณทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนให้ปรากฏแล้ว เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเรื่องของเสื้อแดงเรื่องของนู่นเรื่องของนี้
อืม
คุณก็มาพิจารณา คนนึงอยากจะกลับบ้านก็ไม่เป็นไรคุณกลับมาเลยนะคุณบอกว่าอยากจะเปลี่ยนสถานะก่อนถึงจะกลับผมบอกว่าเอ๊ะมันสถานะอะไรเหรอ
อ่า
สถานะอะไรที่คุณอยากจะเปลี่ยนในเมื่อสถานะนี้ผมก็ไม่ได้เป็นคนตั้งใครใครก็ไม่ได้คนตั้งแต่คุณทำของคุณเอง
ค่ะ ค่ะ อ่า ของคุณเอง
ก็ดังนั้นคุณก็มารับผิดชอบก็ไม่มีปัญหานี่ผมก็เคยติดคุกมาแล้ว
ก็คือกลับมารับโทษแหละพูดกันง่ายๆ
ใช่ไหม ผมก็มาติดคุกแล้วก็รับโทษไปรับโทษไปก็ครบ2
ค่ะ
ปีก็หลุด
ค่ะ
เผลอด้วยรถด้วย ทุกวันนี้ติด5 เดือน6 เดือนก็หลุดแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่มีปัญหานี่ครับ
แต่คิดว่าเขาก็คงไม่กลับมาใช่ไหมคะ
คนมีเป็นแสนล้านจะกลับเหรอครับ ผมนั่งเครื่องบินอยู่บนเครื่องบินดีกว่ามั้งครับก็คงไม่กลับหรอกครับ
ก็คิดอย่างเดียวแล้วให้คนที่นี่ทำ
ใช่ไหมล่ะก็ต้องคิดไปอ่ะ
อ่า ค่ะ
ทีนี้ปัญหาต่อไปที่อยากจะก้าวข้ามไอ้ความขัดแย้งตัวนี้นอกจากคุณทักษิณนอกจากเรื่องการปลองดอง
อืม ค่ะ อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดจากนักการเมืองโดยทั้งสิ้น
อืม
มันไม่มีคนอื่นนะ
ค่ะ
คุณอย่าไปคิดว่าไอ้ปลองดองเนี่ยชาวบ้านเขาไม่ปลองดองไอ้ชาวบ้านไม่ปลองดองก็เพราะนักการเมืองไปปลุกปั่นเขา
ค่ะ อืม
วันนี้ผมเรียกคนต่างๆนี้เรียกว่า political machine คือเครื่องจักรทางการเมือง
อ่า ค่ะค่ะ
นักการเมืองเปิดสวิตช์ on พวกนี้ก็ออกมา
ทำงานอ่า
นักสวิตช์ปิด off คนนี้ก็กลับเข้า แล้วผมถามว่าใครทำให้เขาทะเลาะกัน ไม่ใช่ชาวบ้านหรอกครับ ชาวบ้านนี่เขาคนไทยทั้งนั้น เขาตาสีตาสาเขาไม่รู้เรื่อง แต่ไปพูดกรอกหูเขาทุกวัน พูดกรอกหูเขาทุกวันจนวันหนึ่งของเขาขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ของเขาขึ้น พูดอยู่ทุกวัน <laughs> คน
ได้รับข้อมูลผิดๆทุกวันอืม
ใช่ ดีนะช่วงนี้เงียบไปหน่อย เพราะมีคนหนึ่งติดคุกไป <laughs> ไม่งั้นก็ยังโอ้โหพูดทุกวันอยู่
ค่ะคนนั้นก็พยายามจะออกมาให้ได้นะคะ
ก็คงจะเร็วๆนี้ฮะ
<laughs> แล้วไม่กลัวเหรอคะเข้าไปในสภาคนนั้นก็คนหนึ่ง ณัฐวุฒิก็อีกคนหนึ่งโอ้โหนี่ถ้าปะทะกันในสภานี่
ก็ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าตอนผมเป็นสสปี
ค่ะ
48 คนต่างๆเหล่านี้ผมยังไม่รู้จัก
ค่ะ
ยังเป็นวุ้นอยู่
ค่ะ
นะครับ อีกคนนึง
ยังโต้วาทีอยู่เลย
ก็ยังขับรถกระบะอยู่ อีกคนนึงก็อยู่ในสภาโจ๊ก
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหน แต่ถ้าวันนี้ฝีปากจะมาสู้กันก็ไม่มีปัญหาคุณเป็นสสผมเป็นสส
อืม
ใช่ไหม ไม่มีใครเก่งคนเดียวนี่ครับ มาเอาความจริงมาพูดสิครับ ผมก็เอาความจริงมาพูด
ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณชูวิทย์ขาถามนิดนึงว่าในสภาเนี่ยสภาพการหลังๆมาเนี่ย
ครับ
มันเริ่มไม่มีความเป็นมนุษย์กันแล้วอ่ะ
น่า
คุณชูวิทย์คิดยังไง
โอเค คุณเอาจริงๆใช่ไหม
เอาจริงๆค่ะ
ไม่มีมนุษย์ตรงไหนผมถามคุณแอนคุณต้องแอนต้องตอบผม
ทั้งหยาบคายทั้ง พรุสวาท
ครับ โอเคผมเข้าใจ
จะชกต่อยกัน
คือหลังๆเนี่ยผมดูลักษณะแล้วเนี่ยมีทั้งหลายๆประการซึ่งผมคิดว่าเนี่ยมันมากเกินไป
ค่ะ
มันมากเกินกว่าที่คน ที่เขาเรียกว่าสสผู้ทรงเกียรติเขามักจะเรียกอย่างนั้น
ค่ะ
ซึ่งเข้าไปแสดงท่าทีแบบนั้นเช่นด่ากัน
อืม
ไอ้อย่างนั้นไอ้นี่ผมว่าตลาดยังน้อยกว่าอีกนะยังสุภาพกว่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้ถามว่าผมคิดยังไงอันนั้นผมก็ต้องคิดเหมือนชาวบ้านแล้วว่ามันไม่ไหว
อืม
ถ้าถามผมว่าแล้วผมเข้าไปทำไม
ค่ะ
หลายหลายคนก็ถามผมอย่างนี้ว่าผมเข้าไปทำไมบางครั้งผมก็คิดนะ ว่าบางครั้งผมก็ ชีวิตนี้มันก็มีข้อผิดพลาดเยอะ
อืม
คนเราไม่มีใครที่ทำถูกทุกอย่างหรือคิดถูกทุกอย่างหรอก
อืม
วันนี้ถามว่าผมคิดทำไมผมผิดไหมผมไม่คงไม่คิดผิดผมจำเป็นต้องเข้าไป
ค่ะ
ผมอยากจะทำให้อะไรบางอย่างให้คนได้เห็นถ้าผมไม่เข้าไปผมก็ไม่ได้ทำ
เดี๋ยวนอนตายตามไม่หลับ
ผมเข้าไป
ค่ะ
ผมก็ยังได้ทำบางอย่าง
อ่า
ถ้าถามว่าผมไม่ได้เข้าไปแล้วผมมัวแต่วิพากษ์วิจารณ์โอ้โหมันไม่ไหวเว้ยอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ได้วิพากษ์วิจารณ์อย่างเดียวผมอยากจะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ผมอยากจะรู้ว่าทำไมคุณเป็นอย่างนี้ผมอยากจะรู้ว่าทำไมคุณถึงต้องทำอย่างนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมจะต้องเข้าไป
อืม
วันที่เขามีปัญหากันที่เผาบ้านเผาเมืองผมก็ออกไป
ค่ะ อืม
คุณเชื่อไหมคุณแอนผมเอาบุหรี่เนี่ยกองทิพย์เนี่ยสองแถวยัดอยู่ในเสื้อเนี่ย
ค่ะ
ผมผ่านตรงไหนโดนไถผมก็ควักให้ ผมขอเข้า ทหารผมก็ให้เสื้อแดงผมก็ให้ผมนั่งมอเตอร์ไซค์ผมเข้าได้ตลอด
อืมอืม
แล้วผมก็ไปดูเหตุการณ์ผมก็เห็นว่าอะไรเป็นอะไร อย่างน้อยๆผมก็เห็นในตัวตาผม
อืม
ที่บ้านผมบอกไปทำไมพี่เดี๋ยวไปถึงโดนยิงแต่ผมก็เข้า
อืม
วันนั้นผมจะยิงกันตรงไหนผมอยู่แถวนั้นหมดอะเพียงแต่ว่า
อืม
วันนั้นผมไม่ได้มีตำแหน่งอะไรผมก็เหมือนชาวบ้าน
เพื่ออะไรคะอยากไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนอืม
ก็อยากจะไปเห็น อยากจะเห็นเพราะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันมักจะ หลังจากนี้แล้วมันมักจะไม่ตรงความจริง คุณแอนผมอยู่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
ตอนที่มีเหตุการณ์ผมก็ยังอยู่
อืม
นะครับแล้วผมก็เห็นว่าเมื่อมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยหลังจากเกิดเหตุการณ์มันจะมีคนบิดพลิ้วไปอีกเรื่องราวหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะไม่ว่าทุกเรื่องแหละครับ
ค่ะ
เหตุการณ์เมืองไทยมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดหลังจากนั้นมันจะเป็นมันอีกเรื่องนึงเลยคือเหมือนกับว่ามันแล้วแต่ใครเขียนประวัติศาสตร์หน้านี้
ใครใครมีอำนาจก็เรื่องก็จะออกมาเป็นอีกแบบหนึ่ง
นั่นน่ะสิมันแล้วแต่ว่าใครเขียนคนเขียนเขาชอบแบบนี้เขาก็เขียนแบบนี้ให้คนอ่านมันก็มาอ่านแบบนี้แล้วมันก็เชื่อแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
สังคมไทยมันอยู่ด้วยความเชื่อทั้งนั้นเราเดินศาลพระภูมิเราจะยกมือไหว้เลยทั้งที่เราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในศาลพระภูมิแต่เราก็ยกมือไหว้แล้วถามว่าวันนี้สื่อเขียนมาอย่างเงี้ยแล้วชาวบ้านบางคนก็ไม่เชื่อเขาบอกเฮ้ยนี่เขาเขียนเลยนะเว้ยแบบนี้แบบนี้นะเว้ยก็มันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
สังคมไทยมันเป็นอย่างนี้แล้วผมเนี่ยคุณแอนต้องเข้าใจนะผมเนี่ย พรรค4 คนนะ
ค่ะ
คุณจะนึกว่าผมพรรค400 คน ผมก็มีปัญญาทำแค่นี้ซึ่งผมคิดว่าทำแค่นี้ผมก็ว่าเพียงพอที่จะ
อืม
ถือว่าตอบแทนคนที่เลือกผมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมมีแค่ ล้านเดียวนะของเขา15 ล้านกับ13 ล้านเนี่ยครับ
ก็ไม่แน่นะคะอนาคตไม่แน่คุณชูวิทย์ถ้าผลงานคุณชูวิทย์ดีแล้วตรงไปตรงมาและเป็นอย่างที่ทุกคนคาดหวังก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะวันนี้ล้านหนึ่งสมัยหน้าอาจจะ10 ล้านก็ได้ <laughs> เดี๋ยวพักกันก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาช่วงสรุปสักครู่ค่ะ